ร่วมจัดไปโดย King Power Duty Free Toyota Hilux Vigo Champ
กลับสู่ช่วงที่สองค่ะ โอ้โห พี่แชมป์เป็นไงบอกว่าไปอาบูดาบีเป็นไงบ้างคะ
อาบูดาบีอยู่ในประเทศอะไรครับ
ดูไบ
ไม่ใช่ครับ
เอาไม่ใช่อันนั้นมันมันชื่อเมืองนี่นะ
อาบูดาบีกับดูไบเป็นเมืองอยู่ใน ยู เอ อี ก็คือสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์
อืม ค่ะ
ล่าสุดคุณผู้ชมครับแคมเปญสุดยอดที่จะเปลี่ยนโลกของวงการมอเตอร์สปอร์ต
ค่ะ
สิงห์ World of Speed นะครับ
อืม
ล่าสุดเนี่ยผมแล้วก็คุณโดมปกรณ์ลำก็ถูกเชิญไปดู Ferrari Challenge
ค่ะ
การแข่งรถนะครับที่อาบูดาบี
โอ้โหจะ
สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์
เห็นว่าไม่ได้ไปดูรถอย่างเดียวนะคะ ไปรื้อกระเป๋าพี่โดมาแล้วก็ไปมาแล้วไปขี่อูฐมาด้วย
ถูกต้องครับไปนี่ทำอะไร
หลายอย่างมาก
ทำอะไรวาไรตี้แบบสุดๆเลยนะครับผม
เออธรรมดาไม่ได้
แล้ว และที่สำคัญที่สุดได้ไปเห็นความเจริญของบ้านเมืองเขา
ค่ะ
หลายคนบอกว่าโอ๊ยประเทศนี้มันโชคดีมีน้ำมันแต่เขามองการไกลนะคุณผู้ชมเขามองว่าน้ำมันในอนาคตอาจจะหมดจากโลก
อื ม อ่า
หลังๆเนี่ยรถเขาเริ่มใช้ไฟฟ้าแล้วและคิดว่าในอนาคตรถก็คงจะไม่ใช้น้ำมันเพราะว่าแพงชาร์จแบตดีกว่า
อ๋อ ก็ดีนะพี่เออ
คือมนุษย์เริ่มคิดแล้วว่าเอ้ยตัวนี้
เหมือนโทรศัพท์มือถืออะไรอย่างงี้เนาะ
คือตอนนี้คนเขาคิดว่าเนื่องจากแดดประเทศไทยร้อนเหลือเกิน
แรง
ถ้าเกิดเราสามารถเอาความร้อนของแดดมาเปลี่ยนเป็นพลังงานได้นี่เท่ากับว่าเราจะสามารถ
เออ ประหยัดพลังงานด้วย
ประหยัดค่าน้ำมันได้อย่างมหาศาลเลยทีเดียว
ใช่ใช่
ทางด้านของ ยู เอ อี ก็คิดอย่างนี้ครับว่าตอนนี้เราโชคดีเราเป็นเศรษฐีน้ำมันแล้วถ้าเกิดไม่มีน้ำมันเราจะทำอะไร
ทำไงเออ
เขาบอกง่ายนิดเดียวครับก็เอากำไรมหาศาลจากการค้าน้ำมันมาสร้างให้ประเทศเป็นประเทศที่ฮารุฮาราเฟร่อฟราเวอร์ว่ามากที่สุด
ค่ะพี่แชมป์
เพราะเขาจะได้บอกว่าเป็นการปูทางสู่อนาคตวันไหนไม่มีน้ำมันไม่เป็นไรเพราะเราได้เอากำไรจากน้ำมันเหล่านี้มาสร้าง
อืม อยู่ ที่นี่
ประเทศที่หรูที่สุดฉะนั้น
อื ม
เอาเงินจากการท่องเที่ยวเข้ามาแทน
โอ้โห เจ๋งเนาะคิดได้ค่ะ
เดี๋ยวจะให้ไปดูเดี๋ยวจะให้ไปดูว่ามันยิ่งใหญ่แค่ไหนนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือในช่วงที่เราไปนั้นปกติแฟนกีฬาต้องไปพยายามหานักกีฬาเพื่อขอลายเซ็นแต่ไปกับสิงห์ครั้งนี้นักแข่งที่ว่ากวนเกรียนเก่าที่สุด
อืม ค่ะ
มาทักทายเรา วีรกรรมพี่แกเจ๋งมากตอบคำถามแบบไม่เคยแคร์
โอ้โห โอ้จริงเหรอ
จริง
โอ้อยากดูแล้วอะ
วีรกรรมแสบๆเยอะมากแล้วมาดูสิครับว่าเมื่อเจอผู้โชคดีจากไทยนี่จะ
<laughs>
นี่จะเก๋าเกรียนแสบหรือเปล่า
เป็นยังไง จัดไป
จัดไป
สิงห์ World of Speed จัดไป พาพี่แชมป์พีรพลของเราจูงมือพระเอกหล่อขั้นเทพ โดมประกรณ์ลำบินลัดฟ้าไปยังสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์เพื่อไปดู Ferrari World Challenge สองพันสิบสี่ ขอบอกเลยครับว่าประเทศนี้คือตัวพ่อของความอลังการสุดๆฮะ หรือที่หลายๆคนเรียกว่าดินแดนของการผสมผสานระหว่างความฝันและความรวยนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมสุดหรูตึกที่สูงที่สุดในโลกและสนามกีฬาที่วิวดีที่สุดในโลก Burj Khalifa คือสุดยอดความอลังการของประเทศนี้ซึ่งมีความสูงถึง แปดร้อยยี่สิบเก้าจุดแปด เมตร มีทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบสาม ชั้น ลงทุนไปทั้งสิ้นเกือบ ห้าหมื่น ล้านบาทเลยทีเดียว เชื่อหรือไม่ครับว่าเวลาที่จะขึ้นไปชั้น หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นั้น ลิฟต์โดยสารจะใช้เวลาเพียงแค่ หกสิบ วินาทีเท่านั้น และพอคุณได้ขึ้นไปบนตึกที่ชั้น หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คุณก็จะสามารถเห็นเกือบทั้งหมดของเมืองดูไบกันเลยล่ะครับ โครงสร้างทุกอย่างที่ประเทศนี้ดูล้ำสมัยมาก เพราะที่นี่เขารู้ตัวเขาเองครับว่าประเทศเขาเนี่ยสามารถขายน้ำมันจากแผ่นดินของเขาได้อีกไม่นาน ฉะนั้นเขาต้องรีบลงทุนก่อนที่จะไม่มีงบนั่นเอง และเมื่อเวลาประเทศนี้ลงทุนอะไรสักอย่างนะครับ เขาจะไม่มองแค่ระยะสั้นๆ แต่เขาจะมองไปถึง ห้าสิบ ปีข้างหน้ากันเลยทีเดียวครับ โดยการจัดผังเมืองหรือการออกแบบจะต้องล้ำหน้าไปอีกอย่างต่ำ ห้าสิบ ปีในบริเวณเดียวกันนั้นคุณจะได้เห็นความอลังการของน้ำพุที่เต้นรำได้ The Dubai Fountain ซึ่งแค่น้ำพุพวกเขาก็ลงทุนไปประมาณ เจ็ดพัน ล้านกว่าบาทเลยเลยครับ ต่อไปเรามาดูสนามแข่งรถ Yas Marina Circuit กันบ้างครับ ที่มีวิวทิวทัศน์สวยงามติดกับทะเล และที่นี่ก็ยังเป็นที่ตั้งของ Ferrari World สวนสนุกในร่มที่ใหญ่ที่สุดในโลกอีกด้วยซึ่งสนามนี้ก็ลงทุนไปทั้งหมดเกือบ สี่สิบสี่ ล้านบาทเลยทีเดียว สุดท้ายครับเรามาดูโรงแรมระดับ เจ็ด ดาวของที่นี่กันครับ Emirates Palace ซึ่งตั้งอยู่บนหาดส่วนตัวที่มีความยาวถึง หนึ่งจุดสาม กิโลเมตรครับ ตกแต่งด้วยทองคำ และเป็นที่เดียวในโลกที่มีกาแฟราชวัง Palace Coffee หรือกาแฟที่มีทองคำโรยหน้านั่นเอง ส่วนราคาของการสร้างโรงแรมนี้สูงถึง สองร้อย ล้านบาทกันเลยล่ะครับคุณผู้ชม และเมื่อถึงวันแข่งครับ พี่แชมป์ของเราก็ได้มีโอกาสไปพบกับสุดยอดนักแข่งอย่างคิมมี่ไรโคเนนซึ่งเดินมาหาผู้บริหารสิงห์ World of Speed ถึงห้องพักแล้วครับ งานนี้พี่แชมป์สุดเก๋ากับนักแข่งสุดเกรียน เจอกันอะไรจะเกิดขึ้นจัดไป
โอ้โหดูแล้วแบบอยากไปบ้าง
ทำงานให้หนักแล้วก็จะได้ไป
<laughs> ฟังเสียง ฟังเสียงเหรอไม่น่าไม่น่าเกี่ยวนะ <laughs> ต้องมีโอกาสได้ไป
ครับผม
อืมยาก
ช่วงหน้าคุณผู้ชมครับช่วงโปรดของคุณแล้วเนี่ย
ค่ะเฮียวีฮาพี่โจโจ้จะดุย
เออ
กลับมาแล้วแล้วก็จะหามุกอะไรมาเล่นด้วยก็บอกว่าเกี่ยวกับตัวเลขจะทายว่าแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไง
คือเขาบอกว่าเขาจะเอาตัวเลขมาสมมุติว่าฟุตบอลมีหนึ่งถึงสิบเอ็ดเขาบอกว่าเมื่อคุณคิดถึงเบอร์หนึ่งคุณคิดถึงใคร
อ่า ถูกต้อง คิดถึงใคร
จะเป็นใครก็ได้
เขียนลงไปได้เลย
แล้วมันจะมีความหมายฉะนั้นคุณผู้ชมครับเหลือเวลาอีกแป๊บหนึ่งเตรียมกระดาษปากกา
ปากกา
ไว้ให้ดีเดี๋ยวช่วงหน้าเฮียวีฮาตลกกันวันอาทิตย์เดี๋ยวเรา
ค่ะ ฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า จัดไป
จัดไป